เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับว่าที่นักเตะใหม่ที่กำลังจะตบเท้าเข้ามาสู่สโมสรของเราในช่วงไม่กี่วันที่จะถึงนี้ นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซูเปอร์สตาร์ดังจากทางสโมสรห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนหลังจากทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาเทพเดวิดซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมารายงานข่าวตรงกันกับทางพอลจอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Times อีกสำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษที่มีการชี้เป้ามาตรงกันเลยว่า ในตอนนี้ทีมของเราสามารถบรรลุข้อตกลงต่างๆ กับทางเลเวอร์คูเซนได้แล้วสำหรับค่าตัวของเวียตซึ่งเราจะมีการการันตีจ่ายเงินให้กับพวกเขาที่ตัวเลข 100 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 16 ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้จะมีมูลค่าสุทธิอยู่ที่ 116 ล้านปอนด์ ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางเดวิดลินส์อีกหนึ่งนักข่าวสายหงส์คนดังที่ทำงานให้กับทางแอนฟิลด์อินเด็กซ์มีการออกมาเปิดเผยถึงข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังของดีลนี้เลยว่าเหตุใดกันที่ทำให้ตัวของทางนักเตะยอมย้ายมาอยู่กับสโมสรของเราทั้งที่ทางลิเวอร์พูลจ่ายค่าเหนื่อยให้น้อยกว่าสิ่งที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และทางบาเยิร์นมิวนิกมีการเสนอให้กับตัวของทางนักเตะด้วยซ้ำไป นี่มันเป็นดีลที่ใหญ่มากนะคำว่าใหญ่ในที่นี้คือใหญ่จริงๆสำหรับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลลิมสกา การที่พวกเขาสามารถเอาชนะในดีลการแย่งตัวนักเตะแบบนี้ได้ มันไม่ค่อยจะเกิดขึ้นหรอกนะ และมันก็เป็นการเอาชนะคู่แข่งที่มีความสำคัญมากๆ ก่อนที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับนักเตะหนุ่มที่เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นมากที่สุดในโลกฟุตบอลณเวลานี้ แถมคู่แข่งของพวกเขายังคือทางบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกด้วย แม้กระทั่งทางผู้คนในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองก็ยังยอมรับเลยว่านี่มันไม่ใช่การดำเนินการแบบปกติทั่วไปของพวกเขาและทุกครั้งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในตลาดซื้อขายนักเตะกับคนที่ต้องการย้ายมาอยู่กับทีมของเรา มันจะทำให้เราพร้อมที่จะทุ่มเงินลงไปสำหรับนักเตะแบบนั้น เอาละเราต้องชื่นชมการทำงานของทางริชาร์ดฮิวจ์ซึ่งรวมไปถึงตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตอีกด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูจะเป็นตัวเลือกที่ง่ายกว่าสำหรับนักเตะเช่นเดียวกันสำหรับทางบาเยิร์นมิวนิกแต่การที่เขาเลือกที่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลทั้งๆที่เขาต้องมารับค่าเหนื่อยที่น้อยกว่า 2 สโมสรดังกล่าวข้างต้นด้วยซ้ำมันก็แสดงให้เห็นเลยว่าตัวของทางฟลอเรียนเวียตนั้นมีความเชื่อมั่นในโปรเจกต์ด้านกีฬาที่ทีมของเรามีการนำเสนอให้กับเขา สำหรับผมแล้วเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่านี่เป็นดีลที่มีความพิเศษอย่างมากเลยนะ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยบิ๊กดีลของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่อีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับถอยออกมาดูภาพรวมที่กว้างขึ้นกันบ้าง เพราะณปัจจุบันแทบจะยืนยันได้แล้วว่าทีมของเราได้นักเตะมาร่วมทัพแล้วอย่างน้อยๆ4คนด้วยกันซึ่งหากนับรวมทางเวียดดังกล่าวข้างต้นเข้าไปด้วย3รายแรกที่มีการตบเท้ามาสู่ทีมของเราก่อนหน้านี้ก็ได้แก่ในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งจากทางเลเวอร์คูเซ่นตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเขาที่ 29.5 ล้านยูโรจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียที่เราก็มีการคว้าตัวเขาล่วงหน้ามาแล้วจากทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วก่อนที่ตัวของเขากำลังจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราตามมาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 29 ล้านปอนด์และอีกหนึ่งคนก็คือในรายของทางอามินเป็กซี่นายด่านดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรปุตกัสอะคเดเมียที่ค่าตัว 1.2 ล้านปอนด์แล้วเมื่อเรามารวมกับค่าตัวของทางฟลอเรียนเวตดังกล่าวข้างต้นก็จะพบว่าลิเวอร์พูลมีการจับจ่ายใช้สอยเงินไปแล้วทะลุหลัก 176 ล้านปอนด์เข้าให้แล้วในตลาดรอบนี้ อย่างไรก็ตามทาง ทีโอ สควายนักข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าแม้ตัวเลขดังกล่าวข้างต้นนั้นจะเป็นสถิติการใช้เงินสูงที่สุดในตลาดรอบเดียวของทีมเราไปเรียบร้อยแล้วแต่สโมสรจะยังคงไม่หยุดการจับจ่ายใช้สอยเพียงเท่านั้นและมันก็มีการตั้งเป้าเอาไว้ว่ายังไงเสียมันน่าจะทะลุหลัก200 ล้านปอนด์ในช่วงไม่กี่วันข้างหน้านี้อีกด้วยหลังจากมันมีดีลของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางบอร์นมัธรออยู่แล้วที่ตัวเลข 45 ล้านปอนด์ ในตอนนี้มันมีการการันตีแล้วว่าลิเวอร์พูลจะมีการจับจ่ายใช้สอยเงิน 176 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากพวกเขาบรรลุข้อตกลงดีลกับทางฟลอเรียนเวียตได้สควายโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา นั่นก็เป็นการทำลายสถิติตัวเลขการจับจ่ายใช้สอยมากที่สุดในช่วงตลาดรอบเดียวของพวกเขาด้วย แต่ดูเหมือนว่าการดำเนินการของลิเวอร์พูลมันจะยังไม่จบนะและพวกเขาก็น่าจะทำลายกำแพงที่ตัวเลข 200 ล้านปอนด์ได้สำเร็จอีกด้วย หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้เงินของสโมสรเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันก็จะขยับมาดูในรายของทางมิลอสเคอร์เคสกันบ้าง เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ทีมของเราพยายามจะปิดดีลลงให้ได้แต่ตามการรายงานข่าวจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วว่าตัวของทางเคอร์เคสนั้นได้บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราได้แล้วจะเหลือก็เพียงแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆกับการที่เราจะต้องเจรจาเรื่องเงื่อนไขการจ่ายเงินค่าตัวของเขากับทางบอร์นมัธให้ลงตัวเท่านั้นซึ่งก็คาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นภายในช่วงสัปดาห์หน้า ล่าสุดมันก็มีการเปิดเผยออกมาจากทางเลวิส สตีลอีกหนึ่งนักข่าวสายหงส์คนดัง ที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ของประเทศอังกฤษ ที่ซึ่งเขาก็มีการออกมายืนยันรายงานของทางโรมาโน่ก่อนหน้านี้ และชี้เป้าไปเลยว่าการเปิดตัวของทางเคอร์เคสนั้นจะตามทางฟลอเรียนเวียตมาแบบติดๆและเราก็น่าจะได้เห็นการชูเสื้อของเขาอย่างเป็นทางการต่อไปหลังจากสิ้นสุดในช่วงสุดสัปดาห์หน้า เมื่อตลาดซื้อขายนักเตะของพรีเมียร์ลีกกำลังจะกลับมาเปิดตัวขึ้นอีกครั้งในวันที่ 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ลิเวอร์พูลกำลังเบนเป้าหมายกลับมาที่ตัวของทางมิลอสเคอร์เคส ที่ซึ่งพวกเขาก็ต้องการจะปิดดีลการคว้าตัวเขาให้ได้ในช่วงสุดสัปดาห์หน้านะ สตีลกล่าว เช่นเดียวกันกับในรายของทางฟลอเรียนเวียตแบ็กซ้ายจากทางสโมสรบอร์นมัธรายนี้ก็ถูกพวกเขาไล่ล่าตัวมาอย่างหนักตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา มันเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าในตอนนี้ดีลการคว้าตัวทางเวียตนั้นถือเป็นตัวเลือกลำดับแรกที่ทางสโมสรให้ความสำคัญมากที่สุดเหนือกว่าดีลอื่นใดทั้งนั้น แต่หลังจากสามารถปิดดีลดังกล่าวได้ พวกเขาก็จะเบนความสนใจทั้งหมดมาที่ตัวของทางเคอร์เคส และก็จะมีความพยายามในรูปแบบที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันเพื่อหวังจะปิดดีลการคว้าตัวนักเตะรายนี้ให้ได้เป็นคนต่อไป ตามกรอบเวลาที่ทางสโมสรได้มีการกำหนดเอาไว้ดังกล่าวข้างต้น ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่จะขยับมาดูคนที่ทีมของเราประสบความล้มเหลวในการคว้าตัวเขากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฟรานโก มัสตันตูโอโนมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรลิเวอร์เพลทในลีกของแดนฟ้าขาวประเทศอาร์เจนตินา มันนี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่ามีพรสวรรค์มากที่สุดของวงการฟุตบอลอาร์เจนตินาณปัจจุบันเลยก็ว่าได้ และทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังจากเขากำลังจะอายุครบ 18 ปีในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้แล้ว หนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา แต่สุดท้ายก็กลายมาเป็นทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ปาดหน้าเค้กคว้าชิ้นปลามันไปครอง หลังจากสามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเขากับทางลิเวอร์พูลได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยสนนราคาสูงถึงระดับ 45 ล้านยูโร และคิดเป็นราว 38.3 ล้านปอนด์ เรื่องดังกล่าวข้างต้นก็ได้รับการยืนยันออกมาจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนและล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง TBR ฟุตบอลสื่อชื่อดังก็มีการออกมาระบุถึงประเด็นนี้ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ชี้ต่อไปอีกด้วยว่านอกจากลิเวอร์พูลของเราให้ความสนใจในตัวเขาแล้ว มันยังมีอีก 4 สโมสรร่วมศึกพรีเมียร์ลีกที่ต่างก็ต้องผิดหวังซดแห้วในดีลดังกล่าวข้างต้นไปพร้อมกันกับทีมของเราด้วย ตลอดช่วงเวลา 6 สัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้เห็นการดำเนินการของทั้งทางอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เชลซี ท็อตแนมฮอสเปอร์ และทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ต่างก็กระโดดเข้ามาเล่นเกมดังกล่าวข้างต้นนี้นะ TBR ฟุตบอลระบุ พวกเขาทั้งหมดมีการติดต่อสอบถามไปหาทางริเวอร์เพลทถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวทางฟรังโก มัสตันตูโอโนมาร่วมทีมของพวกเขา อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดมันคือตัวของทางนักเตะเองที่มีการเลือกสโมสรใหม่ของเขาไปแล้ว และเขาก็ปักใจอยากจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดที่ซึ่งทางฝั่งของทางสโมสรเองก็ให้ความชื่นชมในตัวนักเตะรายนี้มาอย่างยาวนาน ดังนั้นเมื่อความสนใจของตัวนักเตะและความสนใจของว่าที่สโมสรใหม่ของเขาออกมาตรงกัน มันจึงทำให้ดีลนี้สามารถดำเนินการไปได้อย่างราบรื่น และสุดท้ายเขาเองก็จะมีการไปเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ในถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวต่อไปสมใจหมาย เมื่อพูดถึงนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูประเด็นของอดีตนักเตะเก่าของเราที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแข้งขวัญใจแฟนบอลสมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่ในทีมแอนฟิลด์ของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเจมส์มิลเนอร์อดีตดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวเคยย้ายจากทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราย้อนกลับไปตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ของปี 2015 ตอนที่เขาหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่าของตัวเอง เขาได้อยู่ค้าแข้งกับทีมของเรายาวนานถึง 8 ปีด้วยกัน ก่อนจะเพิ่งอำลาสโมสรไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2023 หลังจากไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร จึงทำให้เขาเลือกย้ายไปอยู่กับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบไร้ค่าตัว ตลอดช่วงเวลา 8 ฤดูกาลดังกล่าวข้างต้นนั้น ตัวของทางมิลเนอร์ก็ผ่านการลงสนามให้กับทีมของเราไปถึง 300 กับอีก 32 นัด และผ่านการคว้าแชมป์น้อยใหญ่กับทีมของเรามาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ FA คัพแชมป์คาราบาวคัพแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมป์สโมสรโลก อย่างไรก็ตามล่าสุดมันก็มีการประกาศยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการจากเพจของทางไบรตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ในตอนนี้ตัวของทางมิลเนอร์ได้ตัดสินใจที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขาออกไปอีก1ปี ซึ่งจะทำให้เขาได้อยู่ลงเล่นที่นั่นไปจนกระทั่งวันเกิดครบรอบอายุ 40 ปีของเขาแน่นอนแล้ว เรายินดีที่จะประกาศว่าเจมส์ได้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางอัลเบียนออกไปอีก1ปี แถลงการผ่านหน้าเพจอย่างเป็นทางการใน X ของทางไบรตันระบุ ในตอนนี้ตัวของทางมิลเนอร์ก็กำลังไล่ล่าสถิติการลงสนามมากที่สุดตลอดกาลในเกมพรีเมียร์ลีกที่ทางแกเรธแบร์รี่ทำเอาไว้ที่ตัวเลข 600 กับอีก 53 นัด ซึ่งตัวของทางมิลเนอร์เองนั้นก็ตามหลังอยู่แค่เพียง 17 เกมเท่านั้นทำให้การต่อสัญญาฉบับใหม่ดังกล่าวข้างต้นของเขากับทางไบรตันก็มีโอกาสอันดีที่เขาจะสามารถทำลายสถิติของทางแบร์รี่ลงได้ แล้วปัจจุบันเจ้าตัวก็มีการลงสนามในการแข่งขันลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษมายาวนานถึง 23 ปี หลังจากที่เขาได้รับโอกาสลงประเดิมสนามเป็นครั้งแรกตั้งแต่ตอนที่เขาเพิ่งมีอายุได้เพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่เราต้องการจะหาคนเข้ามาคอยสลับเปลี่ยนหมุนเวียนลงสนามหากเกิดกรณีที่ตัวของทางไรอันกราเวนแบะห้องเครื่องดัชแมนของเราไม่สามารถที่จะลงเล่นได้ ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาว่าหนึ่งในนักเตะที่มีการแสดงความสนใจเลยว่าเขาพร้อมที่จะย้ายมาลงเล่นให้กับทีมของเรา ก็คือในรายของทางอเล็กทอสมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรเฟเรนวารอสทีมแชมป์ลีกของประเทศฮังการีในการแข่งขันฤดูกาลล่าสุดนั่นเอง ปัจจุบันเจ้าตัวก็เพิ่งจะมีอายุอานามเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น แต่ในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมานั้น เขาก็ผ่านการลงสนามไปมากถึง 41 นัด จากการแข่งขันทุกรายการ โดยฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึง 13 ลูก โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูเองไป 2 ลูก และก็ผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไป 11 แอสซิสต์ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากจากคนที่ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแบบนี้ เขายังมีโอกาสเป็นเพื่อนร่วมทีมกับทางนาบีเกอีตาอดีตมิดฟิลด์ของเราที่ในตอนนี้ก็ถูกยืมตัวไปลงเล่นอยู่ที่เฟเรนวารอสอีกด้วย ทั้งนี้เมื่อถูกนักข่าวสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายไปอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของตัวนักเตะ ทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาอย่างทางเบนเซ่เป๊ปก็มีการออกมายอมรับข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ หากแต่มีการชี้ชัดลงไปเลยว่ามันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากเขาต้องการจะให้ผู้เล่นในความดูแลของตัวเอง มีการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากขึ้นกว่านี้ก่อน สำหรับคำถามนั้นผมขอไม่ตอบนะ เพราะมันจะกลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ได้ในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า และอาจจะมีผลกระทบต่อตัวของทางอเล็กซ์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เป๊ปกล่าว มันสำคัญที่เราจะได้เห็นการบริหารจัดการเกี่ยวกับตัวของทางนักเตะ เขาจำเป็นจะต้องต่อยอดในเส้นทางอาชีพของตัวเองต่อไป และทางเฟเรนวารอสเองก็มีการสร้างทีมโดยใช้เขาเป็นศูนย์กลางนะ นั่นทำให้เขามีความโดดเด่นอย่างมากในสนาม แต่ความจริงก็คือเขาเพิ่งจะเป็นนักเตะที่มีอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น แต่ผ่านการลงเล่นในระดับเวทีนานาชาติมาแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการแข่งขันยูโรปาลีกมันจะทำให้เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากยิ่งขึ้น และความฝันของเขาก็คือการได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย ซึ่งมันก็ได้กลายมาเป็นความจริงในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับทางเฟเรนวารอสแล้วเขาเป็นสมบัติล้ำค่าของสโมสรนะ และสโมสรก็ทราบเรื่องนั้นดีด้วย ผมคิดว่าความสำคัญก็คือเราจำเป็นจะต้องไม่เร่งรีบมากจนเกินไป มันมีสโมสรยักษ์ใหญ่ที่ความสนใจในตัวเขา แต่เราคงจะเอ่ยชื่อพวกเขาขึ้นมาไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือผมทำงานเป็นเอเย่นต์ให้กับเขามา 6 ปีเต็มๆ และผมก็รู้ดีว่าเราจำเป็นจะต้องบริหารจัดการในประเด็นเหล่านี้แบบไหนและอย่างไรกันบ้าง เรามีเครือข่ายที่เราสามารถจะติดต่อไปได้ หากมันมีคนที่ใช่ในสนนราคาที่เหมาะสมเข้ามา เราเองก็พร้อมจะเปิดประตูอ้ารับข้อเสนอเหล่านั้น แต่สำหรับสถานการณ์ณปัจจุบันในเวลานี้ ผมขอพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะ ว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ตัวของเขาจะยังไม่มีการย้ายออกจากทางเฟเรนวารอสไป เพราะมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่มีความเหมาะสม แม้ว่าเขาจะได้รับความสนใจเข้ามาอย่างจริงจังจากบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ดังกล่าวข้างต้นก็ตามที เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นในส่วนของแนวรุกกันบ้าง มาหนึ่งในคนที่ตกเป็นกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง และล่าสุดเราก็ได้เห็นทางแกรมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังมีการออกมาชี้ชัดเลยว่า นี่คือนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นความฝันสูงสุดของทางลิเวอร์พูลเลยด้วยซ้ำไป และเราก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นเขาตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าสโมสรจะเพิ่งมีการคว้าตัวทางฟลอเรียนเวียตไปแบบสดๆร้อนๆ แต่เราอาจจะได้เห็นดีลเกินกว่ามูลค่า 100 ล้านปอนด์ตามมาเป็นดีลที่ 2 ในช่วงซัมเมอร์เดียวกันเลยก็เป็นได้ ลิเวอร์พูลยังคงมองว่าทางอเล็กซานเดอร์ อีซักเป็นการเซ็นสัญญาในฝันของพวกเขานะ ไบลี่กล่าว และเมื่อถูกสอบถามต่อไปว่าสโมสรจะสามารถเซ็นสัญญาทั้งในตัวของทางอีซักและเวียตในซัมเมอร์นี้เลยหรือไม่ ทางไบลี่ก็ได้กล่าวต่อไปว่า แน่นอน 100%มันเต็ม 100%เลยว่าพวกเขาทำแบบนั้นได้ ลิเวอร์พูลได้ทุ่มเงินลงไปมหาศาลในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่พวกเขายังมีงบประมาณและทรัพยากรมากเพียงพอที่จะทำทั้งสองดีลให้เกิดขึ้นได้ มันมีความเป็นไปได้ในการจะขายนักเตะออกไปอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางคีวินกีเลเฮอร์ที่ย้ายออกไปแล้ว ดาร์วินนูนเยส ดิโอโกโชตาและทางเฟเดริโกเคียซาด้วย ซึ่งสี่คนนี้จะถูกใช้เป็นค่าตัวของทางเวียต นอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีการไล่ล่าตัวนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้า ซึ่งมันก็ตรงกับความต้องการ เพราะอีซักคือคนในฝันของพวกเขาเลย ลิเวอร์พูลมีความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะบรรดาสโมสรอื่นๆ ที่ก็มีการแย่งชิงลายเซ็นของเขาอยู่ด้วย ผมยังได้รับการบอกกล่าวมาอีกด้วยว่าณปัจจุบันลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งที่มีโอกาสจะได้ตัวของทางอีซักมากที่สุด หากอิซัคมีการย้ายทีมออกมาลิเวอร์พูลก็น่าที่จะได้ตัวเขา เพราะคู่แข่งอย่างทางอาร์เซนอลรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะจ่ายเงินค่าตัวของเขาได้ นั่นจึงทำให้ทางลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ก้าวขึ้นมามีโอกาสสูงที่สุดในดีลนี้ หลังจากค่าตัวของเขาน่าจะสูงถึงระดับ 120 ล้านปอนด์ด้วยกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ